สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ โดยในวันนี้ค่ะคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ รอผลการประชุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยวันนี้มาเปิดตลาดนะคะ ยืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง นะคะ ราคาทองคำนะคะมีแนวโน้มปรับตัวลดลงตามค่าเงินยูโรนะคะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการที่ เอส แอนด์ พี นะคะและ Moody ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือต่อสถาบันการเงิน และบางประเทศในยุโรปนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้ราคาทองคำยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้แรงนะคะ ประกอบกับภาพทางเทคนิคนะคะ ราคาทองคำยังไม่ผ่านแนวต้านในแต่ละระดับได้ อาจจะกดดันให้ราคาทองคำกลับมาย้ำฐานเดิมนะคะ เพื่อปรับเพื่อรอการปรับตัวสูงขึ้นในระยะต่อไปค่ะ สำหรับในเย็นวันนี้นะคะ มียอดการค้าปลีกเดือนมกราคม ราคานำเข้าและส่งออกเดือนมกราคม และตัวเลขสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจเดือนธันวาคมประกาศออกมานะคะ เราลองมาดูภาพทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ ราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงมาก็จริงนะคะ แต่ก็ยังสามารถทรงตัวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ได้นะคะก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปก่อนนะคะ เนื่องจากเส้น stochastic เริ่มหักหัวชี้ขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หาก rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาต่อได้ค่ะ เนื่องจากในรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมาและ เอ็ม เอ นะคะ สี่ วันนะคะ เริ่มตัด ลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีการลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องรอดูว่าราคาทองคำนะคะ จะสามารถยืนอยู่ที่บริเวณนี้ได้หรือไม่นะคะ โดยวันนี้ค่ะเราให้กรอบนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะ ยังคงซื้อสะสมได้นะคะ ที่บริเวณแนวรับค่ะ เนื่องจากในระยะยาวนะคะ ยังคงเป็น ทิศทางขาขึ้นค่ะสำหรับนักลงทุนในระยะสั้นก็ trading ในกรอบก่อนนะคะ เพื่อรอดูจังหวะการเข้าซื้อและออกเป็นระยะค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ